1 3
แต่เพียงแต่ว่าดูแล้วมันไม่ร้ายแรงหนึ่งขึ้นต้นสองสีมันเป็นสีมนตรีกับสีมูลละ
ขึ้นเป็น กาลกินีน่ากลัวหน่อย
ยัง การกินีก็น่ากลัวหน่อยถูกต้อง ทีนี้มาดู
อ้าว
อันนี้วันนี้ได้ทรัพย์อีก
งาม
ได้เงินโบนัสเป็นแสน เนี่ยกับปีนี้มันสวย เดี๋ยวนี้ก็เนี่ย31ละ
71ต้องระวัง
นี่ไง มหาสิริโชคที่ทำงาน อาเสียเข้าใจดี ให้โบนัส ในชีวิตนี้ <laughs> 100,000
โอ้
นะเลยต้องบันทึกไว้เนี่ย
มีดีบันทึก
เรารีบบันทึกเลยแล้วก็มาดูที่มันอะไรนักหนาเราถึงได้
3116
นะ
6ก็มาจากสหัชชะ
ถ้าเพราะนั้นถ้าเราดูทางนี้สมัยก่อนว่าเสาเล็งลักไม่ดี แต่มันเป็นมูลละมันเล็งลักมันก็สวยอ่ะ ในแผนธาตุก็เป็นกระดุมพระเรา หม้อเงินหม้อทองให้เรายิงมาก็สวย จันทับคาดเงินทองของเหลืองขาวทับคาดตรงนี้ไม่รู้มันก็ถือว่าดีขึ้นมาไอ้นี่ก็ต้องวิเคราะห์นานแต่อันนี้มันมีให้อ่านเลยว่าไปได้ไหม เนี่ย6ก็สวยไหม6หัวเสา6 4 2เป็น double double คู่ใครว่าอ่านยากไม่ได้ยากเลยคู่สหายนะ
642
นี่ออกรถใหม่เลยล่ะเนี่ย เริ่มมีกระตัง เนี่ยวันนี้ออกรถใหม่สมัยก่อนรถแดวูรถเกาหลี ไม่มีปัญญาซื้อรถญี่ปุ่นแพง <laughs> ซื้อรถเกาหลีแดวูใช้ทนนะดีนะเนี่ยวันดีๆ แล้วอะไรอันนี้ให้ดูก่อน นี่ไปชนเขาเลยออกมากี่วันนี้ล่อเขาแล้ว นี่ชนเขาเลยนะเนี่ย นี่มีประกันซ่อมเนี่ยอันนี้นี่ไกลกีทับนี่ เสียลาบ
จารย์ชนทีไร37อาจารย์ทุกที
ฮะ ก็37นี่ก็คู่ผ่าตัดเล็กนะ
เมื่อกี้ที่อาจารย์ไปเบียดเขาก็37
เนี่ยดาวผ่า ตัดเล็ก ก็ใช่ดิเนี่ย3773นี่ก็ชนอีกแล้ว3773คู่เส้นศัตรูเก่า แต่ดาวอุบัติเหตุบอกแล้วไงมันรออยู่นี่เดือนก็รออยู่เลยมั้ย เนี่ย31นะรออยู่แล้วไหม แล้วฝั่งนี้เห็นไม่เห็นรอเพราะเราไม่ได้อ่านแบบจูจีถ้าอ่านแบบจูจีมันก็รออยู่แล้ว3เจอ2 2เจอ1 1กับ3ก็เล็งกันเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสรออยู่แล้วเราไม่เห็นคือประมาทเอง
อ่านไม่ แต่อาจารย์เห็นอาจารย์37อาจารย์ลงมา2รอบแล้ว
ถูกต้อง 37เนี่ยถ้าใครเจอก็คือผ่าตัดเล็ก
นะ
นะผ่าตัดเล็กนี่มีเลยนะไม่ถึงกับใหญ่โตมโหฬารผ่าตัดเล็ก นี่คือในประจำอันนี้ของตัวนี้มันออกมาแต่เดือนกับเสาเสวยก็ชี้บอกแล้วว่าปีนี้มันจะมีไหมนะที่เราย้อนกลับไปตัวนั้นอีก หญิงสาวโชคดีแล้วต่อมา นะ แต่ผมไม่มีโชคใช่ไหมอันนี้นี่ที่เราเทียบแล้วนี่ลุงหมอ นี่ถูกเลขท้ายแล้วนี่พวกเสี่ยงโชคซื้อของถูกเลขท้าย
วันนั้นก็ต้องดูทับษาวันนะอาจารย์
อ่าฮะ
ผมก็เลยตั้งวันที่บอกไง เขาอาจจะรู้อีกวันหนึ่งก็ได้บางครั้งแต่นี่เขาจ้องรู้แล้วเขาจ้องรู้เลย
อันนี้ อันนี้
แต่รู้อยู่แล้วว่ามันวันที่1ไงอาจารย์หวยออก
เล็กน้อย
ใช่แล้วก็รู้วันที่หนึ่งหวยออกเราวันที่หนึ่งใส่เลย
อ๋อ
4 6คู่หนึ่งดับนะ
ตัวเขาเอง วันเกิดเขาเป็นปุตตะนี่ดาวเสี่ยงโชค
นี่ ตัวเขาเลย
อืม
อย่างนี่เสี่ยงโชค
แล้วเป็นโภคาด้วยครับที่
นะ โคคาย และดาวศุกร์เขาก็สวยนะ หมาสี่โชค ลาพัง เนี่ยดาวศุกร์เขาสวยทนังเป็นดาวเงิน เห็นไหม ไอ้นี่ก็เล่นแบบไม่ได้บอกว่าเล่นนะเพียงแต่เล่นว่าเช่น ฝันมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยซื้อไปตามนั่นเองกันนะ
สาว
ไม่ได้บอกว่าตั้งใจเล่นเป็นชนิดที่ว่าเอาเป็นเอาตายไม่ใช่นะ และดาวศุกร์ของเขานี่คุมอยู่ใช่ไหมเนี่ย ดาวจันทร์เงินทองของเหลืองขาวนี่จันทร์ดับนะหมุนเงินนะ แต่หมุนแล้วมันดีขึ้นกันนี่กลายเป็นว่าได้เงินมากขึ้นเนี่ย นี่ไง สองมาเจอหนึ่งมาเจอสองสองก็มาเจอสามเป็นรากฐานให้เขาได้เงิน นะตัวเขาเสี่ยงโชค นะเพราะฉะนั้นคนที่มีดาวสามมาเนี่ยอาตมาสามเนี่ยมันก็เหมาะในการเสี่ยงโชคนะครับ หมายโชคลาพังนี่ถ้ามันตกดีๆที่ว่าเนี่ย เดี๋ยวเจอ ต่อไป ของป้าจินอีกนี่ไง แต่ทราบข่าววันถัดไปนี่วันหวยออก ว่าถูกลอตเตอรี่
อุ้ยเจ็ดเจ็ด
อันนี้หนึ่งปุตตะเสี่ยงโชค
25 25
ปุตตะเสี่ยงโชคดาวสามก็อยู่ไหนเนี่ยสามก็มาเจอเจ็ดตัวนี้อีกนี่ไงตัวขึ้นต้นใครว่าไม่สำคัญล่ะ
7กับ3
นี่มหาสิริโชค
3กับ7
ไม่ยัง
อันนี้เป็นเกี่ยวกับตกใจเล็กๆอะไรเงี้ยเหรออาจารย์
อ้าวเขาแปลกใจประหลาดใจที่ว่าตกใจเล็กๆก็ถูกอะ
ประหลาดใจ
ว่าถูกลอตเตอรี่
อื
นะ
ม
ตกอีกวันหนึ่งถึงจะรู้
อ๋อก็คือตกใจเล็กๆอุบัติเหตุเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม ใช่ ไม่ใหญ่โตเตะเสี้ยนเนี้ยโต
ไม่เยอะ
เหม
นิดหน่อยื
อนพญาโพธิสัตว์เข้าป่าล่าสัตว์ยังไงไปเตะเสี้ยนเขาเท้าระบมยังไง เดินไม่ไหวนะ
อืม
นี่ไงทราบข่าวสองตัว เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันก็ยัง73อยู่ในเครือของ73ที่เขาอยู่ นะ เอาไปไหนอ่ะ ที่นี่มา นี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
เขาซื้อหวยมาหลายครั้ง แล้ววันหนึ่งเขาก็มาบูชาดวง ที่เรียกว่า เรื่องอะไรพิชัยสงคราม ที่อาจารย์เล็กทำขึ้นมานะ แล้วก็ลูกศิษย์เอาไปให้เขาบูชา บูชาปุ๊บงวดนี้เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็ดูที่ว่าตัวไหนที่คิดว่าทำให้เขาถูก
เจ็ดแปด
เดี๋ยวต้องดูวันก่อนต้องดูวัน
อันนี้อะไรเรื่องทักษะวันอยู่นี่
2 2 คน
อาตมาของเขาก็เป็นธงชัยอยู่แล้ว
อาตมาเขาสองธงชัยที่ไหนสองราชา
สองสองสองเอ้ยเออสองราชาผู้ผิด
สองราชา
สองราชา
ดาวพุธ บอกแล้วไงต้องดูปุตตะก่อนละเสียงโชค
ปุตตะสี่
ไม่รู้ละเนี่ยอัตตะนี่มันตรงปุตตะสมองความคิดเป็นสีสิริมงคลปีนี้ ยังเป็นทาสาเป็นมหาอุปถัมภ์ลาพังเห็นไหมนี่ตกลาพังละ ตัวหนึ่งแล้วนะนี่ว่ามันสวยนะ เห็นยัง ว่าดาวสี่เขาเนี่ยสวยปุตตะด้วย แล้วตัวไหนอีกเอาหนึ่งลาภะอีกละ มีไหม สี่แล้วก็ดาวหนึ่งทำงานมีไหมหนึ่งเนี่ย
ไม่มีหัวเสาของวัดทักษะวัน
ถ้าสามวันมีพอดี4 1 โชคดี4
สี่หนึ่ง
1นะแล้วนี่อยู่ไหนอันนี้คนหนึ่งทุกขัง นะไอ้นี่1 7ขึ้นต้น หนึ่งท้องสองหนึ่งหนึ่งสองก็จันดับหมุนเงิน เนี่ยและทำอะไรทำให้เขาถูกลอตเตอรี่เนี่ยราหูตัวนี้เอาสี่ทายแทนสี่ก็ปุตตะอีกละ นะสี่ก็ปุตตะสี่ก็มาเจอเจ็ดกับสี่เจอหนึ่งเนี่ยสองอัน จากต้นทุนชีวิตยิงไปเอาสี่เข้านี่ แต่อ่านเป็นราหูแทน48นะเป็น48อะไรทั้งหลายชี้มันชี้มานี่ตรงนี้ถือว่าเอาราหูตัวนี้ทานอ่านตรงนี้ได้ด้วย ก็เป็นคู่สมบัติ48ก็คู่สมบัติ แต่ถ้าทายแบบนี้แล้วจะได้แบบนี้ทุกคนไหมไม่ใช่ถึงบอกไม่ใช่ ถึงย้อนดูว่าแล้วส่วนทางเลิกทางนี้มีนี่ฮะพวกที่ดูดวงเนี่ยจะมี ดวงจากราศีเนี่ย นี่ ทับกัน อินทผาเดินทับมาตรงนี้ ตกพุทธายสุภาพ จะได้ลาภ ของฝากอะไรเงี้ยมันมีคำกรไว้ให้เราท่อง ทับพุทธายสุภาพอินทผาเดือนทายเข้าไปตรง นะนี่ส่วนหนึ่งนะ แต่มันจะบอกว่าแล้วทุกคนทางนี้จะถูกหวยหมดหรือก็ไม่ใช่อีก
อืม
เพียงแต่เราสามารถบอกเขาได้ว่า คุณเล่นหวยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยมันมีโอกาสได้กำไรมากกว่าหรือเปล่า
อืม
ที่จะเล่นกับคุณเอาเงินที่จะเล่นนั่นน่ะเก็บฝังดินไว้ ถ้าดาวมันมีฝังดินนะบอกฝังดินเลยแล้วมาเทียบกันเลยอันไหน ผ่านไปสักปีนึงเนี่ย
อืม
ว่าไอ้เงินนั่นมันออกผลออกมานี่มากกว่ากันเท่าไหร่
แล้วถ้าเกิดคนมาเฮ้ยช่วงนี้มีโชคไหม
ช่วงนี้มีโชคไหมแล้วก็ถึงบอกว่าดูเดือนนี่ เนี่ย ทันทีเลย
มี
มีอยู่แล้วสีก็สวยขึ้นต้น
ถูกต้องสีมันสวยขึ้นต้นที่มันเป็นสีสิริมงคลขึ้นต้นดาวศุกร์เขาสวย
สี่หนึ่ง
สีตัวนี้ก็หมายถึงตัวนี้ปุตตะที่บอกในสิ่งโชค ขึ้นต้น
อ่ะ
ดาวหกเป็นดาวทรัพย์เป็นกาลกินีถ้าคุณหวังอาจจะไม่ถูกซื้อแบบไม่ได้หวัง
อืม
บูชา ดวงพิชัยสงครามปุ๊บก็ซื้อไปหน่อย เนี่ย ถ้าหวังแล้วก็ไม่ถูก
อืม
นะทีนี้มันกลายเป็นลาภก้อนใหญ่เพราะราหูตัวนี้มันใหญ่ ราหูยิงมาในนี้มันเจอตรงนี้
สี่สี่
เป็น8 4
แปดสี่
อืม
ใหญ่ นะปุตตะเสียงโชคแล้วคุณจะได้สิ่งที่มันใหญ่ๆลาภอะลาภใหญ่อะมหาภูปถัมภ์ลาพังเห็นไหม ได้ลาภก้อนใหญ่เนี่ยที่เราพูดว่าลาภก้อนใหญ่ก็มาจากตรงนี้คือราหู แล้วนี่ก็4 4แหละ อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เจาะจงมาอะไรมาใกล้เข้ามาหน่อย เหมือนกัน จากเดือนมาก็เป็นสัปดาห์เนี่ย แล้วถึงเป็นรายวัน นะ ดูต่ออีกนี่ นี่เจ้านายผม <laughs> คุณนาย ดวงคุณนาย
อืม
คุณนาย
นะนี่ดวงคุณนายเห็นไหม วันนี้ถูก ตรวจลอตเตอรี่ถูก ได้มา20,000นี่ได้มา20,000
มีหกขึ้น ขึ้นต้น
แล้วทำไม 30 เมษา
เอ้ย
มันต้องเป็น1 1อ๋อ30 เมษา1 พฤษภาไม่มี ใช่ผมก็งงเอ๊ะทำไมเป็น 1มันต้องออกก่อนวันแรงงาน1
วันอะไร มีบางทีไม่ออกก่อนออกหลัง
พฤษภามันวันแรงงานถูกไหมเพราะนั่นเลยต้องออกก่อนผมก็งงเอ๊ะมันหน่อยไอ้นี่
เอามีหกสวยแล้วหกเป็นภูตะด้วย
เนี่ยฮะ6 ปุตตะ6เป็นมหาสิริโชคลาพัง
เออ
เนี่ยคนที่มีดาว3ตัวนี้หมด6ก็เป็นมหาบทมรณะอีกมรณะให้โชค แล้วให้โชคไหมก็ดูตัวนี้อีกนี่ขันเขาเป็นดาว6อีก นี่ไง
อืมอย่างนี้ก่อนจะดูถามว่ามีโชคไม่มีโชค ก่อนจะทายดูพื้นฐานชีวิตก่อน
ถูกต้องถึงเมื่อเช้ามาถึงได้สอนก่อนแล้วไง
ว่า ว่าควรจะเล่นหรือไม่ควรเล่น
และเขาก็ไม่ได้เล่นพร่ำเพรื่อ นานไหนเจอเหตุการณ์อะไรทีมันแวบขึ้นมาไอ้หกมรณะตรงนี้แหละที่มันเตือนให้แวบ ที่เรียกว่ามันรู้ขึ้นมาเอง เพราะนั้นถึงบอกว่าแฟนหมวยเนี่ยมันต้องมีเซนส์ที่รู้ เช่นฝันก็ได้อะไรก็ได้มันจะต้องมีเหตุ พวกห้ามรณะเนี่ยต้องมีผมกล้าพูดว่าต้องมี
ห้ามรณะ
นะ ก็วันเกิดของแฟนเราไง
อืม
แฟนเราชื่ออะไรล่ะ
อ่าอู
เอาอูออ่างนี่ดาวอะไร ไม่ใช่ออ่างดาวอาทิตย์
ไม่เคยอ่านยังไม่อ่านเลย
เดี๋ยวจะสอนอ่านนี่แหละ
อาทิตย์ใช่
อาทิตย์ยิงเข้าไปเลยในเสาอาตมาเลยยิงไปเจออะไรนั่นแหละตัวนั้นคือตัวทำงาน
เอาชื่อจริงหรือชื่อเล่นคะอาจารย์
วิบากกรรม
ชื่อเล่นก็ได้ชื่อจริง
ได้ทั้งคู่ชื่อเล่นนี่มันย้ำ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 ไป
ได้หมดเลย อ๋อเพราะคนเรียกเยอะ
เพราะมันเป็นผลแรงบีบเค้นของสังคมบีบเข้าไปให้กรรมเราจะเกิดนะ
ว้าย
แล้วยิงเข้าอาตมาครับ
ยิงเข้าเสาอาตมาสิเราจะถ่ายพฤติกรรมวาสนาเขาจะเหไปยังไง นี่ยังไม่ถ่ายนะเนี่ยนะนี่
ไม่เลย
อ๋อ
เพียงแต่สอนเรื่องนี้ก่อน
พอ
ว่ามันสวยตรงไหนก่อน
อ่า
อันนี้
ใช่ไหม
พระ
แล้ว
ติดเช
ห้าก็เป็นทันนังใช่ไหม
ครับ
เนี่ย หัวเสาเด่นนะ เจ็ดก็มหาอุบาทอีกแล้วนี่ที่บอกไง ขานี่ก็จำอะไรแล้วชนิดที่ว่าเหมือนเลยนี่
อืมอืมอืม
ทิฏฐิไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนี่
อืม
เหมือนไหม ของอูอ่ะ หมายถึงอาตมานี่เหมือนเลยไหม
โอ้ เหมือน
แต่ของเขาจำตัวนี้มันไม่ได้ร้ายแรงเพราะ
อ่า
วันเกิดเขามันสวยพันธุทันนังเห็นยัง
อ๋อ
นี่แหละบอกเลยว่าพันธุทันนังปุ๊บเกิดมาปุ๊บพอหายอาภัพแล้ว มีกระตัง
มันเรียกว่าสวยกว่า
ใช่ถูกต้องสวยกว่า
สวย
แล้วได้มรดกเยอะนี่ แต่มรดกไม่ใช่จากพ่อนะจากแม่ เนี่ยทนังชี้ไปทางมาตา
อืม
อ๋อเดี๋ยวครับ
ทนังชี้มาทางมาตาเนี่ย
อืม
เงินมาทางนี้เห็นไหมเนี่ยนี่ก็ถูกวันนี้ก็ถูกอีก
ใช่ครับ
อันนี้ซื้อกับลูกชายเขา
แล้วของหมวยเนี่ยตะกี้ที่บอกว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ ยวก็ดูดวงใครดวงมันนี่
ทั้งเส้น ทั้งเส้นเลย
นะอันนี้เราก็ดูนี่ก็สวยอีกแล้วที่ว่านี่ 66 มันสวย
เส้นใหญ่
อ่าใช่เพราะหกตะกี้เห็นใครมีหกหกทีไรเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าเขาจะถูกหวยช่วงนั้นพอดีอาตมาใช่ไหมคะ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่ เอาฮะ
ก็ไม่แน่ถึงบอกว่าไม่แน่ไง ถึงว่าเราจะระบุอย่างนั้นตายตัวไม่ได้พี่แต่นี่มันมีแนวโน้มปุ๊บพอถึงเวลา
ก็คือเลขมีแนวโน้ม
นี่เช่นอย่างเงี้ยนี่ตอนนี้ชี้มาเนี่ยใช่ไหม6
อืม
1เป็นรากฐานวันนี้เขาอยากจะเล่นขึ้นมาเลยกับลูกเขาก็ไปซื้อลูกหวยกับลูกชายเขา
เขาอยากซื้อ
มันอยากขึ้นมาน่ะ
พยายามอยาก ก็คือ
ดาวศุกร์อ่ะพออยากขึ้นมาปุ๊บก็ไปซื้อแต่เนี่ยให้ลูกชายเลือกไปเลือกมันก็ถูกขึ้นมา
263
นะ และเนี่ยเทพบัญชามันก็สวยอย่างที่ว่าเนี่ย นี่คือคร่าวๆให้เราฟังนะ
ค่ะ
ทีนี้การจะทายเนี่ยที่ว่าเราจะได้ไอเดียขึ้นมาแล้วนะว่า
อ่า
คนมาให้เห็นเนี่ยว่ามันเป็นอย่างนี้ อย่าไปว่าโอ้คุณจะได้ลาภจะได้นี่แล้วเดี๋ยวก็หน้าแตก
ไม่บอกเขาว่าช่วงนี้มีแนวโน้ม
เพียงแต่ช่วงนี้มีแนวโน้มอันนี้นะแต่ไม่แน่ว่าจะได้เพราะเหตุผลอะไร
แนวโน้ม แต่ถ้าทางไหนไม่รู้เพราะบางคนก็ได้เรื่องงาน
ใช่
ก็คือจะเป็นเลขหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน
ถ้าหนึ่งนั้นชี้ไปที่งานเช่นเป็นราชาเป็นอะไรพวกนั้นไป
อ่า แต่อันนี้พอดีเขาอันนี้ปุตตะเป็นหก
ก็ว่าไปตามนั้น พอดีนี่ของเขามันเป็นปุตตะเป็นหกพอดี
หกเป็นปุตตะพอดีแล้วในช่วงเลขหกเขาขึ้น
เขาถูกหลายครั้งแล้วแต่ว่าดันไม่ได้บันทึกไว้ มาบันทึกไว้ได้มีครั้งเพราะ ยังจำได้ถึงบอกว่าสมัยก่อนนี่เราไม่ได้จะจดไว้ไม่คิดว่าสำคัญพอเรียนโหรแล้วมันต้องจด จดแล้วมันจะเป็นชะตาครูให้เรายิ่งรู้มากไอ้นี่เราเพิ่งได้นิดเดียวเอง นะสารวัตรเอามาให้อันหนึ่งที่ว่าเนี่ยบูชาดวงวิชัยสงคราม สารวัตรน่ะรุ่นพี่เขาที่เรียนกับอาจารย์เล็ก ให้มานะที่ว่ามีให้เห็น นะนี่ชี้ให้ดูว่าการจะทายว่าใครจะถูกหวยไม่ใช่ง่ายเพราะโอ้โหเอาดีกว่า
งามจัง
ตั้งแต่เราจำความได้มาจนถึงปัจจุบันนี้
อะไรอีก
เคยทำบุญเกี่ยวกับสลากพัดเกี่ยวกับการจับฉลากเกี่ยวกับอะไรกี่ครั้ง
เกี่ยวกับอะไรนะจ๊ะ
สลากพัดการจับฉลากเนี่ยก็เหมือนเสี่ยงโชคเลยคนไหนจะได้ของเวลาพระท่านมันมีเขาเรียกทานถวาย สลากพัดเนี่ย
อ๋อ คืออะไร
เราก็มีของของเราคนนี้ก็มีคนนี้ก็มีก็ให้เป็นเบอร์ไว้
อ่า
เราไปให้พระท่านจับ เหมือนสอยดาวสอยอะไรที่เล่นการพนันใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่อันนี้ให้จับยังไงก็ได้แล้วก็
อืม
พระองค์ไหนได้เบอร์ของใครก็มารับ
อ๋อ
เนาะไม่เคยเลย
ไม่เคยมีค่ะ
มีด้วยเหรอจ๊ะ
ก็ถามว่าเรื่องไม่เคยทำบุญอย่างนี้เลยและโอกาสเสี่ยงโชคแบบนั้นเราจะมีบุญทางนี้ไหม
อืม
ถูกไหม
ไม่เคยเจออะค่ะแบบนี้
ก็นี่ไงชี้ให้ฟังไงว่าโอกาสการเสี่ยงโชคแบบนี้มันมาอย่างนี้เช่นืเราจับของขวัญเนี่ย
อ ม
ปีใหม่จับของขวัญ จับเบอร์
ค่ะ
อันเดียวกัน เราเคยทำไหมให้พวกนั้นเล่นซื้อของมาอะไรแล้วมา
อ๋อ ให้เด็กๆเล่นกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็ใครจับฉลากได้ไปเอาไปเอาไปเอาไปคือการให้ทานเรา
อืม
มันก็สร้างเป็นบุญกุศลรอไว้ให้เรา
อ๋อ
ไอ้คนนี้มันพอมันบุญมันเปิดใช้มันถึงจะมีลาภเกี่ยวกับพวกนี้ ถูกเกี่ยวกับเรื่องจับฉลากหรือเรื่องเสี่ยงโชคเรื่องอะไรพวกนี้มา เนี่ยถึงบอกว่าในชีวิตนี่มีไหมและเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้เรื่องอื่นก็เหมือนกันเคยทำบุญนับเป็นวันมาเลย กี่ครั้ง ผ่านมาแล้ว
อืม
เห็นไหมจะมีเงินน่ะถ้ามีเงินคุณไม่รู้จักทำทานมีไม่ได้หรอก นะ
นี่สวยนะ
อันนี้สวย
ของ พญายักษ์
นะ นี่ก็กว่าจะได้บ้านช่องเป็นของตัวเองเนี่ยนี่ไง สองพยายะเนี่ยมหาโจรบีบคั้นมา ช้านานนาน
สนุก
ก็ดวงเกิดกันได้
นะ
วันเกิดใกล้ๆใกล้ๆอยู่
อืม
แต่มันต่างกันเนี่ย
ต่างกันเลขสีตัวสี
เห็นยัง
อันนี้ผมก็มีดวงเด็กผมมาสวยเลยห้าธนัง
ก็นี่ไงนี่ถึงจะดูไงว่าทำไม
อ่า
แต่
ทีนี้
ว่ามันไม่แต่พอดูในทักษะจร
และ
อ่าของเธอ
เสวย
เดี๋ยวดูนะดูเติ้ล
อ่าเติ้ลเติ้ล
เดือน
เดี๋ยวดูเลย
มีแค่52ขึ้นต้นอย่างเดียว
เปิดของเติ้ล
เอามันจะแจ้ง
อ่า
อันนี้6ไอ้ผิดต้อง5แฟ้มที่5ดูเยอะๆแล้วก็แต่ก็ต้องไปหา เพิ่มนะชะตาเพิ่มนะ คนใกล้เคียงใครบอกเขาถูกหวยอะไรนี่ไปขอเลยนะ แล้วมันจะดี อ่ะนี่ของเติ้ลนะ
ค่ะ
จอนนะจอนละจอนละ นี่ไง
ห้าทีธนัง
นี่ปุตตะสวยไงสองลาภะก็สวย เพราะเป็นหม้อเงินด้วยแต่มันดันชี้ไปหม้อเงินแล้วนะตัวนี้นะ
ค่ะ
อยู่นะอยู่ดีๆนะทันนังนี่สวยมันมาอยู่ปุตตะแล้วนะ แล้วตอนนี้มหาสิทธิโชคก็สวยเห็นไหม แต่มหาสิทธิโชคมันไม่ได้อยู่มรณะปาฏิหาริย์เกิดนะแต่จันทร์มันอยู่ครับ เล่นเบาๆน้อยๆได้เนี่ยเพราะสองตัวนี้มันลาภะมหาโจรแต่ดันมหาโจรบังคับสักกะเราคนนั้นเอง
อ่า
เอาที่ก็มาดูว่าสองดันมาเป็นทุกขัง ทุกขังก็หมายถึงแก่น ลำต้นไม้ เรียกว่าอยู่ตำแหน่งมัน และมันเป็นคู่สหายกันอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คู่สหายกันอยู่ตรงนี้ตอนนี้แต่ว่าปีนี้จะเล่นสมมติเนี่ยปีนี้ดีไหมบอกเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้เลย มีโอกาสเราบอกเลยมีโอกาสเลย
ก็มี 25ขึ้นหัวเสา
เพราะ2 5มันอยู่ถูกต้องเลยมันอยู่หัวเสาเลยและ5ก็ดันเป็นปุตตะด้วยที่ว่าชี้ ถ้าจะเสี่ยงโชคมีโอกาสเลยแล้ว5เจอ2 2ก็มาเจอ6เห็นยัง
ทีนี้ก็ว่าพอเราอ่านดูหกเนี่ยหกในแผ่น
6ก็เป็นเงินทรัพย์ของเราและเป็นมหาสิทธิโชคนี่ไงลาพังลาภที่ได้ด้วยความสำเร็จด้วย
แต่ว่าแต่หก
สิทธิพิเศษ
และในพังคะอาจารย์มองไง
พังค่าก็คือมุ่งมั่นแค่นั้น
ไม่ได้แบบว่า ทิ้ง
มุ่งมั่นเป็นทิฏฐิแต่ว่ามันจากต่ำฐานต่ำไง ฐานต่ำก็หมายถึงว่า ยิงมา ตรงนี้มันดันเป็นอันลีและดันเป็นมรณะตรงนี้อีตัวนี้ทำให้เราคลุมเครือไม่แน่ใจแล้วมรณะถึงแม้มันจะมรณะเล็ก แล้วตรงนี้ต่างหากที่ว่าทำให้เรา
บางทีไม่อยากซื้อไม่กล้า
ไม่กล้า
อืม
ไม่กล้าแค่นั้นเองถ้าเรากล้าๆนะอาจจะได้นะบอกให้
อย่างของแฟนหมวยเนี่ย
แต่ ยังไงก็ตามดาวเสี่ยงโชคมันนั้นเป็นพยายะได้ไม่มาก
ค่ะ
ใช่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้ก้อนใหญ่ก็ได้พูดอย่างนี้เลย เอาเล่นแบบ
สนุกสนุก
สนุกสนุกโอเคแต่เล่นแบบสนุกกระตุกก็คือไม่ได้กระตังนั่นแหละความหมาย
แต่ของหมวยแต่แฟนหมวยอะปีนี้อะเขาได้มา3-4รอบแล้ว
3-4 รอบก็พอปาฏิหาริย์มันเกิดอย่างที่บอกอะคนที่มันมีเซนส์เนี่ย ดวงมรณะพวกนี้แหละ แต่เพียงแต่ได้แล้วมันไม่ได้ก้อนใหญ่โตมโหฬารให้เรา
ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าคือพอหมุน
ได้แล้วมันภูมิใจ
หมื่นหน่อยๆ
เป็นเกียรติยศ
20,000หมื่นนิด
นั่นแหละแต่มันก็แฮปปี้ยิ้มแล้วคนอื่นเห็นแล้วมัน
ๆแต่ เสาจรเขาขอเขาขึ้นสังเกตตะกี้มีพวกเสาจรขึ้น66หรือหัวเสาเขาขึ้น66เลข6ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแสดงว่า
ศักดิ์ศรี ก็มหาสิริโชคนั่นแหละ
ดีใช้ได้
ถูกต้องสำหรับเขาแล้วซื้อตอนที่เขามีเซนส์ขึ้นมา จำไว้ นะเหมือนเนี่ยบอกเขาแวบขึ้นมามันอยากซื้อ
เขาซื้อมั่ว
ฮะ
เขาซื้อมั่วเขาแต่เขาไม่ได้ซื้อใต้ดินนะคะ
เขาซื้อมั่วนะถูกต้องแต่ว่าความอยากจะซื้อเขาซื้อทุกงวดหรือเปล่า
เขา
ถามเขาด้วยเนี่ยซื้อทุกงวดไหม
ซื้อทุกงวดนะคะ
นะซื้อทุกงวดแล้วถามว่ารวมหมดปุ๊บที่เงินซื้อกันเนี่ย
แต่เขา แต่อยู่ดีๆเขาปกติเขาจะไม่ซื้อเป็นเลขชุด งวดนั้นเขาซื้อเลขชุด
ก็นั่นนะมันก็เลยคือผิดปกติไหมนี่คือส่วนที่เขาจะต้องมี เหมือนทำไมเนี่ยบอกอยู่ๆเขาอยากซื้อหวย
เขาเอามาให้2ใบของเขา3ใบ
แล้วเราไปจดสถิติแล้วคุยกับเขาให้รู้ว่า ช่วงที่เขาอยากซื้อนี่ทำไมถูกทำไมถูกวันนั้นทำไมไม่ถูก ไล่ดูเลยและเอามาตรงนี้และถามว่าเอามาแล้วมันจะได้เป็นกอบเป็นกำไหมอีตรงนี้ต่างหากต้องดูในดวงแล้ว นะว่ามันจะได้ไหม
แสดงว่าได้เล็กๆเขาเห็นของเขาเสาจรของเขาเทียบกับแฟนอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยมี66ขึ้นหัวเสา
ใช่
ของเขาก็มีปีนี้
ใช่ แล้วก็ถูกตอนนั้นไปดูดิ
ถูก เขาถูกมา ตอนนั้นถูกมา2-3 เดือนติดแต่ว่าถูกงวดเป็นงวด
นะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้รวยไง
แต่
ทีนี้
เดือนนี้
ดวงมันจะรวยยังไงที่ผมชี้ให้ฟัง
อ๋อ
ของ ไอ้คุณนายผมเขา <laughs> มันชี้สวยอะ
อืม
งานการเขาทำไงแล้วเขานะ เราต้องเรียกเขาบิ๊กบอส
บอก
อืม
เรามันเอ้า
<laughs>
เรา <laughs> เนี่ยแล้วของเขาเนี่ยกลายเป็นอย่างที่บอกไงกลายเป็นมหาอุปถัมภ์ผม
อ่า
ภรรยามหาอุปถัมภ์เราของเขามาอุปถัมภ์พยัง ก็เหมือนของหมวยไปอุปถัมภ์พยังของเขากลายเป็นพยังอุปถัมภ์เขานี่ไง
อ๋อสลับกัน
เพราะดาวมันนั่นกันใช่ไหม อย่างอันนี้เหมือนกันนี่ถ้าถามว่าสองคนถ้าเกิดมีเมียขึ้นมาใครอุปถัมภ์ใครถึงต้องเอาดวงอีกคนมาดูทาบ
รวมทาบกันอีกคนนึงในคราวที่แล้วที่ของต้นเอามาทาบกัน
ว่าใคร นั่นแหละ
เมียเขาทุกข์เพราะเขา
คือเมียไปอุปถัมภ์เขานะไม่ใช่เติ้ลอุปถัมภ์เขาเมียมันก็สลับกันทีนี้ก็มาดูต่อเต่าเติ้ล
โอเค อ๋อ
ชื่อจริงอะไร
ดิษบูลดอเด็ก วันเสาร์
เอาชื่อเล่นก็ได้เพราะว่าชื่อเล่นคนก็
ดิดอะไร
ดิษบูล
พูดเนี่ย
ดิษบูลบอใบไม้ดิดอเด็กเราไม่เอาขนาดเราตัวท้าย
นะครับวันนี้ไม่รู้
บูลสะกดยังไงเดี๋ยวให้จด
บอใบไม้สระอูรอลิงยอยักษ์อะไร
บอไม้ ก็ดาวพฤหัสดีละ ดาวพฤหัสก็ขึ้นต้นนี่ตัวนี้คือกำหนดให้เราชีวิตนี้ อยู่บนเนี่ย พันนางอยู่บนปุตตะหมดเลยทาสานี่หมด มีคนมาช่วยเหลือเรา
ผู้หญิงเนาะส่วนมาก
ก็แล้วแต่นะจะว่าผู้หญิงอย่างเดียวไม่ได้เพราะมันมีปุตตะด้วยปุตตะนี่มีทั้งหญิงทั้งชาย
ไอ้ยะ
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยแนวโน้มถ้ามีเมียแล้วเมียเราจะบุญเราจะไปบีบบังคับให้เขาต้องมาช่วยเหลือเรา เพราะของเราเป็นธงชัย นี่ไง เติ้ลต่อเต่า
นัก ครับ
ต่อเต่าดันดูหัวเสาอีกต่างหาก
อืม
กรรมที่สังคมบีบใช้ประจำหรือนิกเนมหรือคำว่า ชื่อที่เขาเรียกว่าเป็นไอ้นั่นน่ะ
ชื่อเล่น ชื่อใน
นามแฝง
อ่า
ตัวนั้นน่ะเรียกพวกมันอย่าย้ำนามกรรมนี้ไอ้นามกรรมตัวนี้คือกฎหมายกำหนดที่เราตั้งเซตเข้าไป นะแต่บางครั้งไม่ได้เรียก
ใช่
บางครั้งไม่เรียกแต่มันมีผล นะมีผลไอ้นี่ก็มีผลซ้ำเข้ามาอีก
อืม
ไว้สำหรับแก้หรือเสริม
อันนี้ก็ได้อยู่
นะแก้หรือเสริมอันนี้เท่ากับเสริมเรา ให้เด่นขึ้น เนี่ยเด่นขึ้นเลยเด่นขึ้นทางด้านไหน อ่ะนี่ไง ความรับผิดชอบ
อ๋อหน้าที่การงาน
นะ ครอบครัว สุภะความสุขความเจริญที่เราได้รับแต่มันมาเสียตรงนี้มันเป็นมหาอุบัติอัตตา
อ่ะ
ย้ำให้เราหยิ่งพยองกลายเป็นคิดทางลบหนักเข้าไป นี่ไง มันคู่สหายไงย้ำเตือนย้ำเตือนย้ำเข้าไปอยู่นั่นน่ะ ชวนให้เราคิดไปด้านลบเพราะมันเป็นตำแหน่งเจ็ดเจอเจ็ดมันจะเบียด
ด้านลบด้านลบ
ตำแหน่งเบียดอารมณ์เราไปทางลบเพราะหมาอุบาท
ถ้าเจ็ดเจอเจ็ดยังเบียดอยู่เหรอครับ
เจ็ดกับเจ็ดเราตั้งเสาใหม่ดิ
อ๋อตั้งอ๋อต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็หกเจ็ด เจ็ดจะต้องเจอเบียด
อืม
นี่มันคือเหตุผลตรงนี้นะฮะว่า
อืม
ที่นี่ไล่มา นี่คือใช้นามกรรมเข้ามาช่วย แล้วมันจะสำคัญตรงไหนเดี๋ยวเรียนไปจนถึงขั้นเลขที่บ้านอีก <laughs> เดี๋ยวจะรู้ว่า
อ๋อ
มันแก้กรรมกันยังไง
อันนี้คือเอาชื่อเข้าไป
เอาชื่อก่อนดูวาสนาเราก่อน อันนี้ของหมวยเงี้ย
ค่ะ
นะดอเด็กวีรดาเอา
วีรดา
นะวีรดานี่นะดอเด็กก็เลขเจ็ด เจ็ดชี้มาเลยเจ็ดเจอหกไม่โสภาเลยวะตำแหน่งเบียดที่ไม่สวยเลยคู่ผิดหวัง เจ็ดก็นั้นเป็นพยายะอีกต่างหากนี่เนี่ยเสียหมดเลยมหาอุบาทตาย เปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยนเลยแต่ต้อง8 ปีนะอาจารย์ว่า8 ปีถึงจะเริ่มได้ผล
วีรดาเหรอคะ แล้วชื่อเดิมก็เป็นดาวเหมือนกันเป็นตำแหน่งดาวก็ไม่เอาก็เสียหมด
8 ปี ไม่เอาเลยก็เสียหมด
อะไรที่ลงท้ายด้วย
แล้วหมวยเนี่ยตัวอะไร นะมอมะ
หอหีบ มอม้าหอ
เอามอมะเป็นหลักเพราะมอมะเป็นแกนให้เขายึด
หมวย มอม้ามอม้าก็
มอมะเป็นพยางค์
ไม่เคยเรียนเลยกันไม่เคย
ก็นี่ไงหมวยอ่ะมอมะ
หมวย
อืม
ก็มอม้ามอม้าก็เป็นพฤหัส
มอ มะเป็นดาวพฤหัส พฤหัสกลายเป็น5เจอ4พฤหัสเป็นดาวเงินแต่มันมาติดดาน
ติดด่านพอดี
เงินมาติดดานอยู่มันไม่มาให้เราใช้สักทีว่ะได้มากับแม่แทนที่จะได้เป็นกอบเป็นกำเปลี่ยนให้เป็นดาวศุกร์ให้ได้
ต้อง ต้องชื่อต้องลงท้ายด้วยอะไรอาจารย์
ดาวศุกร์คืออะไรอ่ะ
สมศรี
เหรอ
สอคอไงสีอะไรที่ลงด้วยสี
สีเหรออาจารย์
สอคอดูดาวศุกร์อยู่ไหน
อ่ะ ดาวศุกร์ก็เป็นสอสลาเป็นสี
อันไหนไปหาเลยที่ว่าลงด้วยวรรคตรงนี้ แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนตรงนั้นใช้นิกเนมแล้วให้เรียกหมวยไม่ให้เรียกหมวยแล้วเปลี่ยนเลยหมวยไม่เอาแล้ว
สีสีเลขสีอุ้ยไม่
สีอย่างเดียวก็ได้
น่าเกลียดนะ
อ่า สีสีเหมือนคนใช้อ่ะสี
อ่
เอา
ไปเก็บผ้าดิ
า
นี่เรียกสัสิก็ได้สัสิแปลว่าพระจันทร์
เงี้ย เออสี
สัสิแปลว่าพระจันทร์นะ
สติเหรอคะ
สสิสอคอสองตัวสสิอ่านเป็นสองจังหวะมันเพราะกว่าอ่านว่าสี
อ๋
อ๋อ
ถ้าอ่านสิริเนี่ยมันก็เป็นสองตัวกับสีถูกไหมแต่รอเรือแล้วไม่เอาสสิสอคอสองตัวและสระอิแปลว่าพระจันทร์สสิแปลว่าพระจันทร์
อ สติ
พระจันทร์เป็นมรณะของเราเราเอามรณะมาตั้งมรณะเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทาง
ก็ต้องเป็นสติ
สสิเอาสสิ
แล้วเปลี่ยนเป็นสองพยางค์เนี้ยสติมันไม่ต้องมีทอนไม่ต้องมีอะไรได้ไหมคะ
ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องมีอะไรไงสสิไง
ไม่ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนสมมุติว่าถ้าเปลี่ยนชื่อจริงใช่ไหมคะก็เป็นชื่อสติเฉยๆได้ไหม
ได้ คุณสสิเงี้ยพ่อด้วย
เออเขาท่ามา
ก็สติสติ
สสิ
ถ้าอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่ตั้งชื่อเป็นที่เป็นเกี่ยวกับเป็นที่เป็นธงชัยอ่ะ
ธงชัยถ้าเราจะเอาธงชัยก็บอกแล้วไงธงชัยดาวห้ามันมีอยู่แล้วไงก็หมวยนี่ไง
เอ้ยไม่ใช่ที่เป็นราชา
เป็นราชานะดาวพุธนะดาวพุธมันเกี่ยวเงินไหมล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นะราชาเราจะเอาเงินตอนนี้เงินขึ้นต้นอยู่นี่
อ๋อ เข้าใจ
นี่เงินเรามันขึ้นต้นมันสวยอ่ะ
สติ
เอ้ยผมชื่ออะไรวะเนี่ย
ของหมวยก็คือเปลี่ยนชื่อก็คือแค่สติจบอย่างอื่นไม่ต้อง
ผมเหมือนดีอยู่แล้วถูกไหม
สสินี่สวยถ้าไม่เปลี่ยนก็เปลี่ยนให้เขาเรียกใหม่
อ่ะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดอย่างชื่อแฟนหมวยเนี้ยเป็นปัตทีป
ประทีปอ่ะต้องดูเขาถึง
ก็ต้องเป็นทีปหรือว่าปอปาคะเอาปอ
เดี๋ยวต้องดูเขาก่อนดูก่อนจะเพิ่งพูดอย่างนั้นไม่ได้
ต้องทอทหารมั้ง ที่
พูดอย่างนั้นไม่